บั้งไฟล้านเหลืองเหินฟ้านะครับ
ดันไปพ่อ ดันไป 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 บั้งไฟเป็นเกลียว
ไปแบบเกี่ยวๆ นะครับ แต่ก็ไปได้นะครับ ของใหญ่ โน้มนะครับ ไหลนะครับ
พี่น้องครับ พี่น้องเบิ่ง
ดินบ่ฮอดนะครับผม
เบิ่งนำเด้อ ออกไปข้างนอกเด้อพ่อเด้อ ออกไปนอกบ้านเด้อ
ติดเรียบร้อยนะครับ
ของใหญ่ขึ้นบ่คือของน้อยเด้อ อยู่ก็อยู่แบบนั้นล่ะ แล้วมันของใหญ่ มันใส่ไปหลาย
รอฟังเวลาสุดท้ายนะครับผม
ตึง 170 170
170 นะครับ บั้งไฟล้านเหลืองเหินฟ้านะครับผม